ลืมเปิดกล้องเพื่อนๆ ผัดพริกแกงให้หอม แล้วเอาหมูลงไปผัด ก็จะจามอีกแล้วนะเพื่อนๆ พอหมูสุกระดับหนึ่งนะ ก็ใส่ ผักบุ้งลงไป ช้อนลงมาด้วย <laughs> ผัดผักบุ้งใส่ช้อนเพื่อนๆ แล้วก็รอให้ผักบุ้งสลบ ยายก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยนะเพื่อนๆ ใส่ไปทีละน้อยก่อน มันจะได้ไม่เค็มมาก ยายก็หายหน้าหายตาไปนานนะ งานยุ่งแล้วก็ไปงานขาวดำ กลับมาก็มาเคลียร์งานที่ค้างค้างอีกนะเพื่อนๆ ก็เลยไม่มีเวลาทำนะ วันนี้พอมีเวลาก็เลยทำซะหน่อย ทำง่ายๆ อันนี้จะเรียกผัดพริกแกงผักบุ้งก็ได้ ผัดพริกขิงผักบุ้งก็ได้ อันเนี้ย ถ้าเป็นถั่วก็ผัดพริกขิงถั่ว ผัดพริกขิงผักบุ้ง แต่ไม่มีขิงแล้วนะ แต่เขาเรียกผัดขิง ถ้าใครได้ยินว่าเอาผัดขิงผักบุ้งทำไมไม่มีขิง อันนี้เราผัดขิงนะคะ ที่มาของคำว่าผัดขิงก็คือ เวลาผัดแล้วมันกินเผ็ดร้อนอร่อยถึงพริกถึงขิงเขาเลยเรียกผัดขิง <laughs> ตามผู้ใหญ่เล่ามานะ อันนี้ คนกินสั่งมาบอก ผัดให้ผักนิ่มๆหน่อยนะแม่ เขาชอบกินผักบุ้งเละๆ เดี๋ยวยายก็จะใส่น้ำให้เขา ใส่แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ อากาศคืออึมครึมยายก็มีอาการแพ้อีกแล้ว น้ำมูกใสๆจะไหลติ้ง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 เลยนะ แพ้มากนะยายอ่ะแพ้อากาศมาก ยายก็จะปรุงรสแล้วนะ นี่ใส่เกลือไปหน่อยแล้วชิมก่อนว่าเค็มเท่าไหร่แล้ว เค็มแล้ว เค็มแล้วนะเพื่อนๆ ก็จะใส่ชูรส ชูรสนี่ก็ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บมันจะอร่อยนะเพื่อนๆ ใส่แล้วก็ คนให้น้ำตาลปี๊บมันละลายนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอน้ำตาลปี๊บละลายแล้วเราก็มาชิม แล้วก็ใส่ ซอสหอยนางรมลงไป แม่ครัวสมัยนี้ไม่ต้องใช้ฝีมือ ใช้ชูรสอย่างเดียว ชูรสด้วยซอสชูรสด้วย น้ำปลาชูรสด้วย อะไรนะคนออะไรพวกนี้ สมัยโบราณนะ ฝีมือจริงๆนะผงชูรสไม่ต้อง กินข้าวกันหม้อเกลี้ยง เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีชูรสไม่อร่อย เหมือนอร่อยเพื่อนๆ มันขาดอะไรวะ เหมือนอร่อยมันขาดอะไรวะ ขาดปลาร้า <laughs> ขาดน้ำปลา ขาดกลิ่นน้ำปลาเพื่อนๆ นั่น มันขาดกลิ่นที่คุ้นเคย พอใส่ลงไปแล้วอร่อยเลย อร่อยเพื่อนๆ เค็ม หวานนิดๆ หวานปลายลิ้น รสชาติได้ที่แล้ว เหมือนแกงเลยนะ ไม่เหมือนผัด เพราะมันมีน้ำ ยายก็จะตักใส่หม้อเพื่อนๆ ตักใส่หม้อตุ๋นต่อให้ผักบุ้งเปื่อยนะเพื่อนๆ คนกินเขาจะกินผักบุ้งเปื่อยๆ คนเราอยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพื่อนๆ ทำกับข้าวไม่มีกฎตายตัวนะเพื่อนๆ วิธีทำอ่ะ ดัดแปลงได้ วิธีทำก็คล้ายๆกัน แต่ว่ารสชาติอ่ะ ปรุงรสชาติใครรสชาติมัน ถ้าเราปรุงรสชาติเหมือนคนอื่นนะ กับข้าวเราไม่มีใครกินหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่รสชาติที่เขาต้องกินนะ รสชาติตามที่เรากินอร่อยทุกอย่าง อร่อยเวอร์วังเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้ายายจะทำไอ้นี่ให้กิน เปลือกส้มโอเชื่อม มากินกัน เป็นเบาหวานนะ สรรหาแต่ของหวานๆนะนะ อยากทำให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆ เวลาซื้อส้มโอมาจะได้ไม่ต้องทิ้งเปลือกเสียดายเนาะ อุ้ย จะปิดกล้อง ดันไปปิดแก๊ส โว้ ยายเนาะ